มาสัมภาษณ์ทุกคนกันหลังจากจบงานอีเวนต์รู้สึกยังไงบ้าง
คือแบบตื่นเต้นมากที่ได้เห็นมีนปิงกับตัวแล้วน้องๆอ่ะน่ารักมากแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ Real Glow ก็แบบว่าดีจริงๆตอบโจทย์ทุกคนมีหลายเฉดสีให้ทุกคนได้เลือกเลย ก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับมีนปิงแล้วก็แฟนคลับทั้งหลายเลยค่ะ
รู้สึก happy มากเลยค่ะ ทั้งแบบตัวน้องมีนปิงนะคะ แล้วก็แฟนคลับน่ารักมากๆ ก็อยากจะฝาก Real Glow ไว้ด้วยนะคะ
วันนี้สนุกมากครับ ได้เจอมีนปิง มีนหล่อมากและปิงก็น่ารักมาก บรรยากาศในงานตื่นเต้นมากๆ คนเยอะมากเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ
รู้สึกเหนื่อยค่ะ แต่ว่ามีความสุขมากค่ะ ได้มาเจอมีนและปิงค่ะ
รู้สึกว่าสนุกมากปินปิงเนี่ยค่ะ หล่อแล้วก็น่ารักมาก แล้วก็แฟนคลับก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกันนะคะ
ก็งานในวันนี้นะคะ มีนแล้วก็ปิงน่ารักมาก ๆ แล้วก็งาน Real Glow Lip นะคะ ที่ X กับบิวเทียมก็คืองานยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือสนุกมาก ๆ วันนี้
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ งาน Merrezca X กับบิวเทียมนะคะ น้องมินปิงน่ารักมากๆ แฟนคลับก็น่ารักมากๆ เช่นกันค่ะ พบกิจกรรมดีๆกับ Merrezca แบบนี้อีกได้แน่นอนค่ะ